ขออนุญาตเจ้าของนานะคะ ขอถ่ายดอกบัวสวยๆค่ะตอนเช้า ดอกบัวกับเด็กเลี้ยงเป็ด กับทุ่งนาสวยๆ ข้าวออกรวง เหลือง เหลืองเรืองรองนะคะราคาข้าวก็ถูกเนาะ ตันละเจ็ดพันกว่าเนาะ สงสารชาวนากว่าจะได้ พี่น้องจ้า ดอกบัวงามงาม ดอกบัวงามงามพี่น้อง เขาก็งามค่ะ อันนี้คือสะเดาอะไรคะ สีม่วงๆเนี่ย พี่น้องฮู้บอกแน่จ้า สะเดาอะไรเอ่ย สีม่วง สะเดาหวานหรือสะเดาอะไรคะ เกิดมาเพิ่งเคยเจอค่ะ ใครรู้บอกด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อค่ะ มือใหม่จ้า ฝากติดตามให้ด้วยนะจ้า ดอกบัวก็งามงามดิพี่น้อง พูนเข้า มีแต่ทุ่งนา มีแต่ข้าวเหลืองอาราม เกี่ยวข้าวเสร็จก็เลี้ยงเป็ดนะคะ อาชีพเลี้ยงเป็ดคือรายได้เสริมนะคะ ใครอยากมีรายได้เสริมก็เอาก็ซื้อ ไปเลี้ยงแถวบ้านเราได้ สองสามร้อยตัวก็เลี้ยงได้แถวบ้านเราเลี้ยงกินไข่ค่ะ แต่อยู่นี้เขาเลี้ยงเป็นอาชีพเลยนะคะ แถวอ่างทอง เขาเลี้ยงเป็นอาชีพ แถวภาคกลางเขาจะเลี้ยงเป็ดเป็นอาชีพหลักเลยค่ะ บางเจ้าบางคนนะคะ สะเดา เพิ่งเพิ่งเคยเห็นสะเดา สะเดาย้อมหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> อย่าลืมนะจ้าเข้ามาเบิ่งแล้วกดไลค์ให้แน่เด้อ กดติดตามให้แน่จ้าเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กเลี้ยงเป็ดแน่เด้อจ้าเด้อ แดดก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย